สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับใน Channel YouTube ต่อนักดนตรีตาบอดนะครับ สวัสดีในยามเที่ยงๆเนาะ
สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
นะ
รายการ รายการ
ก็จะบ่ายแล้วแหละนะครับ <laughs>
หน้าจอหลัก
พอดี
Facebook
ฝนตกด้วยนะครับก็เลย เนี่ยบรรยากาศเนี่ยนะครับ เย็นๆนะครับ ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลยนะครับ ตอนนี้ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีว่า อ่า เกี่ยวกับ Smart Voice นี่แหละครับ เกี่ยวกับ Smart Voice บางคนนะครับ เคยเจอไหมครับ ที่แบบว่า เรา ติดตั้ง Smart Voice เข้าไปแล้วนะครับ หรือว่า มีข้อมูลเสียงเรียบร้อยนะครับ มี อ่า Vocalizer X เรียบร้อย แต่ทำไมไม่ดังนะ ติดตั้งแล้วย้ายเข้าไปใน ที่จัดเก็บแล้วทำไมไม่ดังนะครับ มันมีสาเหตุนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ไปดาวน์โหลด Smart Voice กับ Vocalizer X มาก่อนนะ หรือพูดโดยรวมว่า Smart Voice นั่นแหละนะครับ เอ้ย ผมไปเข้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  เอา เอา
แท็บเลิกเชื่อมต่อแล้ว
เอาไปเข้า YouTube ทำไม ออกมา เดี๋ยวกันครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปโหลด
หน้าที่หนึ่งจากหก
อ่า
สภาพอากาศ Play Store สองรายการใหม่
Smart Voice Smart Voice กับ Vocalizer X มาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปโหลด Smart Voice มาแป๊บหนึ่งนะ
Google อีเมล Google Plan
นะครับ แป๊บหนึ่ง
เปิดโฟ Google Google G Google Gmail YouTube Drive Drive
ก็สวัสดีเพื่อนๆใน
X Folder
YouTube ทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนด้วยนะครับ โอ้โห ถือว่า อ่า
ค้นหาไร
เราไม่ต้องการ สมาชิก เยอะถล่มทลายนะครับ เราเอาคุณภาพนะครับ นะ จะเห็นได้ว่าช่องบางคนเนี่ยเยอะกว่าผมอีกนะ แต่ผมเนี่ยช่องของผมเนี่ยคือ คือผมทำช่องลงแบบบ้านๆนะครับ คือแบบเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ นะ
การดำเนินการเพิ่มเติมทางอังกฤษการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับทางอังกฤษสหรัฐอเมริกาจุดซิปปุ่ม
ใครอยากติดตามก็ติดตาม ใคร ไม่อยากติดตามก็ ไม่ต้องติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่หนึ่งคนจะครบสองร้อยคนนะ เลขสวยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับ
Smart Voice ไทยการดำเนินการ ระบบการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับระบบแหล่ง Smart Voice เอ
เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บนึง
พี เค การดำเนิน ไลน์ทางฮักสกิปอัชโร วี หนึ่ง Smart Voice วี สอง แปด สิบการ Vocalizer X แบบการดำเนินการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับนาฬิสาสิบปุ่ม Smart Voice สิบการดำเนินการเพิ่ม Smart Voice สิบไฟล์สิบ
ผมขอโหลด
กำลังเปิด Smart Voice สิบ
Smart Voice
โหลดแล้ว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เมกะไบต์
สักครู่นะครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โหลดแล้ว สิบจุดสาม จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมกะไบต์ แปดเปอร์เซ็นต์
จะเห็นได้ว่าเวลาผมทำคลิปลง YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยตัด ผมจะไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่า หนึ่ง
โหลดแล้ว สามสิบสองจุดแปด จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมกะไบต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ตัดไม่เป็นนะอย่าบอกใครเชียว อ่าผมตัดไม่เป็นนะครับเพราะว่า
โหลดแล้ว หกสิบเอ็ดจุดสอง จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ
แล้วก็ประการที่สองคือ ชอบแบบเป็นบ้านๆชอบแบบเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ คือ ถ้ามันจะยาว
โหลดแล้ว แปดสิบห้าจุดสอง
กี่นาทีก็ช่างนะครับก็ถือว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นบรรยากาศ เวลาเราทำคลิปนะครับ
โหลดแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง จาก หนึ่งร้อย
ถ้ามันไม่เกิน ถ้ามันยังอยู่ในช่วงของ ถ้าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยหรือว่า
กลับปุ่ม
อะไรอย่างเงี้ย
แสดงรายการที่หนึ่งจากหนึ่ง
นะครับ มันก็น่าจะโอเคนะครับ
Smart Voice สิบแยกไฟล์ทั้งหมด
แยกไฟล์ก่อนนะ
ที่จัดเก็บข้อมูลหลักอยู่ในรายชื่อ Vocalizer Folder ทับกลับที่จัดเก็บ กลับทับโฟ อาร์ Vocalizer ที ที เอส
ลืมข้าวหามึงเอ้ย
ยกเลิกแยกไฟล์
จิปัดใส่ไปกับปัดบ่ได้นะจิปัดได้จังใดนะ อ่า ใส่โปรแกรมบันทึกอยู่ โอ้
ยกเลิกปุ่ม Vocalizer ยกแยกไฟล์ที่นี่ปุ่ม เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใครหน้าใครตาเพิ่นเบิดเลยบัดนี้ อืม รอสักครู่นะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ คลิปไหนๆก็
แยกไฟล์ทั้งหมด
ก็ไม่ตัดต่อหรอกนะ ไม่เคยคิดนะครับ
สภาพอากาศ
ฟังกันแบบ ฟังกันแบบทวนทั่วทุกตัวคนเลยนะ ความลับแตก ก็ช่างนะครับ <laughs> นะครับ
เปิดหน้าแก้ไขหน้าจอหน้าหลัก
อ้าวเราไปยุ่งอะไรกับหน้าจอหลัก อีก
Front Camera Quick View ปุ่ม
เออเข้าไปในกล้องถ่ายรูปทำไมเนี่ย
เลือกหน้าที่สองจากหก
เดี๋ยวกันนะครับ
หน้าที่สภาพอากาศ
ไปเรื่อยเลยสำหรับผมเนี่ย
หน้าที่สองจากหกหน้าที่สามจากหกแอบโทรศัพท์ไลน์ ตัวจัดการไฟล์บวก
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ติดตั้ง เราก็อย่างนี้แหละครับ สบายๆอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ
เปิดเมนู Navigate การวิเคราะห์ที่จัดเก็บข้อมูล ดาวน์โหลด ที่จัดเก็บข้อมูลหลักเจ็ด
ไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนนะ
เปิดเมนู Navigation หรือปุ่ม Android สองรายการ วันที่ Art Recorder ฟรีหนึ่งรายการ เลือก Smart Voice สองรายการ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด Vocalizer X สองรายการ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ในรายชื่อ
คัดลอก
เลือกไว้หนึ่งรายการ
อ่าคัดลอก Vocalizer X เนี่ย ไปไว้ในที่จัดเก็บนะครับ อย่าลืมคัดลอกเจ้าตัวนี้ไปย้ายในที่จัดเก็บนะครับ เพราะว่าถ้าไม่บางทีลืมบางทีเราไม่ได้ย้ายเข้าไปในที่จัดเก็บนี่ไม่ดังนะครับ
ลบ มากกว่า ลบ ตั้งชื่อใหม่ย้าย คัดลอก เลือกปุ่ม อยู่ในรายชื่อ อยู่นอกรายชื่อ คัดลอก
คัดลอกก็ได้นะครับ
ยกเลิก วาง สิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
แต่พูดถึง Smart Voice นี่ก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันสอง
คัดลอก Vocalizer X ไปยัง Storage Smart Voice สอง แปด สี่ เอ พี เคสิบสามจุดเจ็ดห้าเมกะไบต์วันที่
สองแปดสี่
สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ในรายชื่อ
หรือว่าสอง สองจุดสี่อะไรเงี้ย ต่ำกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ว่าผมลองใช้ดูแล้ว ผมชอบ Smart Voice ตัวเก่าๆมากกว่านะครับ ตัวสองแปดเนี่ยนะ เพราะว่าสูงกว่านั้นโทรศัพท์ผมมันบางทีไม่รู้เป็นอะไรนะครับ บางทีเราใช้ตั้งแต่เวอร์ชันสามขึ้นไปเนี่ย เวอร์ชันสามศูนย์ศูนย์หรือว่าสามศูนย์อะไรเงี้ยนะครับสามตั้งแต่เวอร์ชันสามขึ้นไปเนี่ย บางทีกำลังใช้ไปใช้มาเนี่ย หยุดทำงานเลยก็มีนะครับ บางทีเงียบไปเลยนะ ก็เลยสองแปดดีที่สุดแล้วนะ เวอร์ชันเนี่ยนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ต่างจากเวอร์ชันที่มี อ่า เวอร์ชันสูงๆขึ้นไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างจากเวอร์ชันสองแปดนะผมว่า เพียงแต่ว่าลูกเล่นของเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันสามเวอร์ชันอะไรเงี้ยมันมันอาจจะมีภาภาษาเพิ่มขึ้นมาอย่างพวกเยอรมันอะไรพวกนี้ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับนะก็แค่นั้นเองนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไร หลักๆเราก็ใช้ได้แค่สองภาษานะครับ ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ กับภาษาไทยเนาะอืม เดี๋ยวเรามาติดตั้ง Smart Voice กันก่อนนะ
Vocalizer X สำเนาสองรายการเลือก Vocalizer X สองรายการ วันที่ Smart Voice ทางเลือกค้นหา มุมมองเว็บ เลือกปุ่ม Smart Voice สอง แปด
ติดตั้ง Smart Voice ก่อนนะครับ
เพื่อเหตุผลด้านยกเลิกการตั้งค่า ล็อก การตั้งค่า แหล่งที่ไม่รู้จัก การติดตั้งเลือกยกเลิกตกลงปุ่ม Smart Voice ติดตั้งปุ่ม Smart Voice
เดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะครับว่าสาเหตุทำไม อ่า Smart Voice ที่อยู่หรือว่ามีเพื่อนส่งให้บาง บาง อ่าเขาเรียกอะไรบาง บางตัวมันไม่ดังนะครับ ทั้งทั้งที่ก็เป็นเวอร์ชันสองแปดนะ คือสาเหตุที่มันไม่ดังเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่กับ Smart Voice นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะแป๊บนึง อันนี้ผม ตามความเข้าใจของผมนะครับ ผม อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ แล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มากับตัวเอง นะ ตามความเข้าใจของผมนะครับ ส่วนใครที่ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่า บางที ไอเราก็คิดว่าแต่ Smart Voice พังหรือว่า ไฟล์ไม่ครบหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันมันมีมันมีสาเหตุนะ เดี๋ยวจะครู่นะครับ
ติดตั้ง เรียบร้อย
อ่าเห็นไหม ครับตอนนี้ก็ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
โทรศัพท์
เดี๋ยวผมจะลองเปิด Smart Voice ใช้งานดูจะดังหรือเปล่านะครับ ไปที่
การตั้งค่าการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อ
เนี่ยการตั้งค่าอ่านอ่านออกเสียงข้อความเนี่ย คอยดูนะครับว่ามันจะดังไหม
แสดงรายการที่หนึ่งถึงแปดจากแปดหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
กรณีมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเวลาเรา เลือกใช้งานปุ๊บมันจะเป็น เสียงล็อกเซียนะครับเป็นเสียงของภาษาล็อกเซียนะครับ
ระบบแหล่งข้อความเป็นเสียง เปิดไม่ได้ตรวจสอบปุ่มเครื่องมืออ่านออกเสียงอัตราการพูดช้าครบ เปิดการตั้งค่าไม่ได้ตรวจสอบ Smart Voice
ลองดูครับ
ตกลง
นี่ครับนี่ครับ เนี่ย พอเรา เปิดใช้งาน Smart Voice แล้วมันมีเสียงอ่าอะไรเนี่ยของล็อกเซียน robot นะครับ เนี่ย ใครเป็นแบบนี้บ้างนะครับ นะ เห็นไหม อ่าไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรบ้างก็ไม่รู้ นะครับ สาเหตุมันเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดจาก Smart Voice นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปรีเซ็ต ในแอป Smart Voice ดูก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยว ว่ามันยังมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม รีเซ็ตแล้วมันจะเป็นเสียงกันยาอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวลองดู
Smart Voice. A I Service. Smart Voice.
โอ้ จากอีหยังเป็นอีหยังดอกบัดนี้
Smart Voice. Immediate Settings. Smart Voice Set. Refresh Voices List.
นี่ครับ เจอรีเซ็ตตรงนี้แล้วก็แตะเข้าไปครับ
Smart Voice Settings.
อ่า ผลปรากฏว่ามันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แทนที่ว่าเรารีเซ็ตแล้วเสียงกันยาเสียงอะไรมันจะทำงาน มันก็ยังไม่ทำงานนะครับ แต่บางบางอันมันก็ทำงาน สาเหตุคือ อ่า เกิดจาก ขึ้นอยู่กับคน ทำนะครับ ขึ้นอยู่กับคนทำเจ้าตัว Smart Voice กับ Vocalizer X นะครับ คือ บางคนเขาอาจจะ เอา ไอ้เจ้า Vocalizer X เนี่ยนะครับ แยกออกมา อยู่นอกโฟลเดอร์ของ อ่าเนื้อเสียงของไทยกัญญานะครับ เวลาเราไปสำรวจตรงอ่า storage ไอ้ตรงที่จัดเก็บข้างในมันนะครับ คือ มันไม่ดังก็เพราะว่า บางบางคนที่เขาทำ อ่า Smart Voice ให้เนี่ย เขาแยกเสียงตรงนี้ออกมานะครับ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวของเขานะครับ นะ เราเองนั่นแหละครับ จะต้องปรับปรับตัวนะครับ บางทีเราเองเราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย ทำไมโหลดมาแล้วมันเป็นเสียงอย่างนี้ล่ะ ถ้าเห็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว จะเห็น
Refresh Voices List.
เดี๋ยวกันนะครับแป๊บนึง
General Settings.
นี่ครับ ไปตรงคำว่า General Setting นะครับ อาจจะฟังยากหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเสียง robot ล็อกเซียนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย เนี่ยโหลดมาก็เป็นอย่างนี้เลย โอ้
General Set. Refresh Voice. Ignore Emoticons.
เนี่ยก็จะเป็นอีโมติคอนอะไรเนี่ย
Immediate Voice Switch. Via Notification Panel. Vocalizer Expressive Voices. Data Folder. Slash Storage Slash. Emulate Slash null. Slash Vocalizer.
นี่ครับ มันจะมีคำว่า storage ศูนย์ vocalizer x อะไรเนี่ยนะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรงนี้นะครับ
Not.
Station. Slash storage slash emulate slash ноль.
ฟังยากนิดหนึ่งนะ อ่า เห็นไหม
Face. Точка, точка.
ที่สาเหตุที่มันไม่ดังก็เพราะว่า เขาไม่ได้เอา ไอ้เจ้า ในส่วนของเนื้อเสียง ของนั้นของภาษานั้นๆที่อยู่ในตัวเจ้า Vocalizer X นะครับ มาไว้ในที่เดียวกันนะครับ เขาแยกออกมานะครับ เขาแยกออกมาให้เราไปไปติ๊กเองนะครับ มันก็เลยไม่ดังนะครับ ที่เห็นบางไฟล์ที่มันดังก็เพราะว่า เขามีการเอาเนื้อเสียงต่างๆ ที่มันอยู่ข้างใน language เนี่ย ไปไว้ในเนื้อเสียงเดียวกันนะครับ มันก็เลยดังนะครับ หรือบางคนติดตั้งแล้วมีอะไรครบ พอเลือกใช้งานมันก็เป็นเสียง robot ล็อกเซีย แต่พอเรา reset มันเป็นเสียงกัญญานะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่การทำงานของ Smart Voice ด้วยนะครับ หรือไม่ก็อย่างที่ผมบอกว่า แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเกิดจากอันอันอันที่สองอันที่สองมากกว่าคือ เขาเอาเนื้อเสียงของ language ที่มันอยู่ในภาษานะครับ ที่มันลึกลงไปอีกนะครับ แยกออกมาจากเนื้อเสียงที่เขาทำให้แล้วนะครับ แยกออกมา มันจะดังได้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำให้มันตรงกับ ที่จัดเก็บหรือสิ่งที่เขากำหนดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
Location. Face.
เราก็จะไปต้องเลือกนะครับ เราก็ต้องเลือกไปที่ Smart Voice นะครับ เลื่อนไปเรื่อยนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ
Android. Architecture.
โอ้
Smart Voice.
โอ้
Vocalizer.
หนักหนาสาหัสเลยนะ
Vocal. Smart Voice.
เนี่ยครับ ลองแตะตรงนี้ดูนะครับ Smart Voice นะครับ ให้เราติ๊กตรงคำว่า Smart Voice นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เขาไม่ได้ย้ายเนื้อเสียงของ language ภาษาที่มันอยู่ในกัญญาหรือว่าอยู่ในอ่า language ต่างๆนะครับ มามาเป็นเสียงเนื้อเสียงเดียวกันนะครับ เขาแยกออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปเลือกใช้งานเองนะครับ ซึ่งมันแล้วแต่คนที่เขาทำให้ด้วยนะครับ อ่าพอเจอตรง Smart Voice เนี่ยก็แตะเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันจะดังหรือเปล่าครับ พวกเสียงกัญญาเสียงอะไรเนี่ย
Smart Voice. Vocalizer X. один, три, три. Vocalizer X. Vocalizer. Точка. Воч. Vocal.
ตอบตกลงเลยนะครับ ตรงนี้มันจะไม่อ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันอ่านไทยไม่ได้
Vocalizer Expressive Voices Data Folder Storage Emulated ศูนย์ Smart Voice อยู่ในรายชื่อ
อ่า เห็นไหมครับ ดังแล้วนะครับ ดังแล้ว น่า ดังแล้วนะครับ
Immediate Voice Switch Wire นา Eternal Article ไม่ได้ตรวจสอบช่องทางเครื่องหมาย
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถใช้ Smart Voice ได้นะครับ
Immediate Voice Switch Wire Notification Panel ไม่ได้ตรวจสอบช่องทางเครื่องหมาย
ก็ทบทวนอีกทีนะครับ ก่อนจะลาจากกันในคลิปนี้นะครับ
Vocalizer Expressive Voices Data Folder
ออกมาก่อน
Smart Setting A I S Smart Voice
อ่า เข้าไป Smart Voice นะครับ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
จากนั้นให้เราไปที่ Setting นะครับ
Immediate Setting
แตะเข้าไปครับ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
จากนั้นให้เราเลื่อนไปที่ General Setting นะครับ
Smart Voice Refresh Voice General Setting Refresh General Setting อยู่ในรายชื่อ
นะ General Setting เนี่ยจะอยู่เมนูแรกของ Reset นะครับ ถัดจาก Reset App นะ แตะเข้าไปครับ
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ต่อไปเลื่อนไปหาคำว่า
General Setting Refresh Voices List Eternal Article Immediate Voice Switch Wire Notification Vocalizer Expressive Voices Data Folder Storage Emulated ศูนย์
ไปเรื่อยๆนะครับ
Smart Voice
นี่แหละครับ Vocalizer X นะครับ
Vocalizer Expressive Voices Data Folder Storage Emulated ศูนย์ Smart Voice
Vocalizer X Storage นะครับศูนย์ Smart Voice นะครับ จากค่าเริ่มต้นของมันคือ ต้องดูกันนะ
Location คุณภาพอยู่ในรายชื่อ
เนี่ย ตรงละ location เนี่ย
Location Storage Emulated ศูนย์ Smart Voice อยู่นอกรายชื่อ
ตรง location เนี่ย มันเป็นที่อยู่ของ อ่า เจ้า Smart Voice นะครับ ที่เรามีการติ๊กเอาไว้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะติ๊กตรงไหน หรือไม่ว่าเขาจะทำไฟล์มาให้เราแบบไหนนะครับ มันจะอยู่ตรง location เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น location Vocalizer X location Smart Voice อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย
Location Storage Emulated ศูนย์ Smart Voice
เนี่ย เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราเลื่อนมาอีก
คุณภาพอยู่ในรายชื่อ
มันจะเป็นเครื่องหมายจุลทรรศน์นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไร ต่อไปครับ
Vocalizer X
เนี่ย Vocalizer X นะครับ
Vocalizer X สำเนา
เนี่ย ตรงนี้มันจะไปอยู่ในตัวจัดเก็บต่างๆนะครับ นะของอ่า ในกรณีนี้มันมันใช้ได้ในกรณีที่เราอาจจะมีเนื้อเสียง อ่า Vocalizer X มีหลายระดับนะ บางท่านอาจจะมีเสียง Vocalizer X เป็น Kontakt นะครับ หรือไม่บางคนก็มี Premium Vocalizer X แบบ Premium นะครับ ก็มีนะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกคุณภาพของ Vocalizer X ที่เราจะใช้งานร่วมกับเจ้า Smart Voice ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของพรีเมียมเนี่ยมันพื้นที่ก็จะเยอะนะครับ ใหญ่นะครับ ประมาณ บางทีนี่หกเจ็ดร้อยเมตรก็เลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ยิ่งเป็นของพรีเมียมเราเนี่ยโอ้โห พื้นที่จัดเก็บนี่แทบจะพังนะครับ นะ ตรงนี้เราจะต้องมีอ่า พื้นที่เราความจำเราจะต้องเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเราใช้ของพรีเมียม แต่ถ้าเป็น Kontakt แบบนี้นะครับ ก็ สบายๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับโทรศัพท์พื้นที่น้อยนะครับ ก็เลือกใช้กันได้นะครับผม
Vocalizer X สำเนา
เนี่ยพวกนี้เป็นสำเนานะครับ คือมันจะย้อนกลับมา ให้เราเลือก ว่าเราเก็บไว้ที่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีไฟล์ Vocalizer X หรือว่าอะไรมากกว่าหนึ่งไฟล์นี่มัน เรามาดูตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราจำไม่ได้นะ แต่เราต้อง รู้แหล่งที่มาของเขาด้วยนะครับ
ยกเลิกปุ่มอยู่นอก Vocalizer X สำเนาอยู่ในราย Vocalizer X จุด Location Vocalizer X
นี่นะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ
Vo ยกเลิกตกลงปุ่ม
แต่ว่าตอนที่ผมเลือกตอนแรกมันจะมี Smart Voice ด้วยนะครับ พอเราเจอ Smart Voice แล้วก็ตอบตกลงนะครับ แต่ในส่วนนี้มันคือ เราแยก อ่า ไอ้เจ้าเนื้อเสียงนี่ออกมาเป็นไฟล์เดียวกันแล้วนะครับ ติ๊กให้มันเป็นเป็นเนื้อเสียงเดียวกันแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีคำว่า Smart Voice นะครับ มันจะมีเฉพาะ มันจะมีแค่ตอนที่เราไปทำแรกๆนะครับ มันจะมีแต่ พวก อะไรที่มัน อยู่ในดาวน์โหลด หรือว่าอยู่ในที่จัดเก็บนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่า
เอ ไอ เอส Services หน้าจอหลักไลฟ์
แต่ผมว่าส่วนใหญ่นี่ น้อยคนนะครับ ที่จะมีแบบนี้นะครับ นะ ส่วนใหญ่โหลดมาแล้วก็ย้ายเข้าไปในที่จัดเก็บก็ใช้ได้เลยนะ สำหรับ Smart Voice กับ Vocalizer X เนี่ย แต่สำหรับบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ย โอ้ ตกใจอยู่นะ ตอนแรกๆนะครับ นะครับ พอดี เพื่อนแนะนำมานะครับ ก็เลย เออ ตามความเข้าใจของผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ที่บางบางนามสกุล ไฟล์บางไฟล์ที่ ทำไมติดตั้งแล้วมันไม่ดังเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้ย้ายอ่าให้เป็นเนื้อเสียงเดียวกันทั้งหมดนะครับ คือเขาทำให้มันแยกออกมา แล้วให้เราไปตอบ ติ๊กเข้าเครื่องของเราเองนะครับ เพราะว่า พื้นที่มันจะได้ลดลงด้วยนะครับ สำหรับ language ตรงนี้นะครับ อันนี้คือความเข้าใจของผมนะครับผม นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายของรายการสำหรับในคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ต่อนักดนตรีตาบอดนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook พิมพ์ว่า ต่อผู้ชายที่อบอุ่นนะครับ ต่อผู้ชายที่อบอุ่นนะ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะ ก็
ไลน์ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ขอจบการทำคลิปไว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม
ของการแจ้งเตือน น้อง วงกลม นักซุปเครื่องมือ หยุด
สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ การทำคลิปไว้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ